วันนี้แม่งอินดี้ว่ะ มาเล่นเกมอะไรที่แบบ <coughs> อาจจะไม่รู้จักสำหรับคนรุ่นหลังนะ คนรุ่นใหม่ดิ เฮีย Moonwalker Michael Jackson เสียงดังป่าวะ นะครับ ไปดูดีกว่าว่าเกมแม่งเป็นไงนะฮะ ฟังเพลงก่อน อ่ะอ่ะ หลายคนน้องๆอาจจะไม่รู้จัก Michael แจ็คสันนะครับ สำหรับเกมเฮียนี่มันยากมากนะฮะ ด้วยความที่มันยากมากเราก็ต้องเล่นโหมดนี้ <laughs> Normal ก่อนแล้วกัน Easy ดีกว่านะ Normal แหละเออ Easy มันก็ดูเกินไป นะครับเพลงแม่งดังเหรอวะปรับเสียงแป๊บหนึ่งนะ น่าจะโอเคนะ มาแล้วบั้งไฟพญานาค I'm here โอเค round one yeah อ่ะอ่ะ อุ้ยเฮียลืมปรับปุ่มอ้าวสาระแป๊บนึง เฮ้ย ว้า ไอ้ชั่ว ไม่ใช่ละ เอ้า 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 เอ้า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  ฮัลโหล ไม่ใช่ฝันต้องช่วยเด็ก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  อย่ามา พ่อกูเป็นจ่าพนมนะครับ กะหรี่ขวางทาง เอ้า ยืนเป็นโน Moonwalk หน่อยเป็นไงโอ้โห เด็กไปเก้าอี้ตายห่าไปแล้ว เอ้า ตามหาเด็กให้ครบตามจำนวนมุมขวาล่างครับ หาครบแล้วก็เราจะไปเจอบอสนะจ๊ะอ่าบอสจับตัวอะไรไปบอสจับ กะหรี่ขวางทางกะหรี่ขวางทางเตะแม่ง เตะแม่ง ไม้นกเกอร์มึงทำอะไรได้ไม้นกเกอร์มึงทำอะไรได้ มึงจะมึงจะหักให้ไม้มันสั้นทำไมเราพอไม้มันสั้นมึงก็แทงกูไม่โดน อย่างโง่เอาเอาไม่มีเหรอ อย่า อย่างโง่นะครับ โยนซ่อนซ่อนในประตูเราได้อะไร moonwalk ไปตึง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  อย่างโง่ กะหรี่เป็นไงกะหรี่หันซ้ายหันขวา อ่ะอ่ะเอ้า Move to hit back อ้าวยังไม่เอา Moving back, moving side back, smooth criminal เอ้าเอ้าไอสัตว์อยู่ไหนเนี่ย โอ้ย อีกคนเดียว อ่ะ อ่ะ กูไม่ต้องเล่นละ กูเต้นดีกว่า ไปแล้ว ไปแล้วกะหรี่กะหรี่ขวางทาง อ่ะ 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 เอ้า กูว่ากูวันนี้กูหาเด็กไม่ครบ มาแล้ว Michael มาแล้วมึงเจอลิงเกาะหัว ตึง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 มึงให้กูลงกูไม่ลงทำไมมีปัญหาเปล่า ตึงดึงดึงดึงตึงดึงดึงดึงตึงดึงดึง มา ลิงเกาะหัว เฮียอะไร อัดตูดแม่งเอาไม่ใช่ มาดิ เอ้าเอ้าเอ้า น้ำหน้าอย่างลูกกระจอกอย่างมึงจะมาสู้พี่ Michael พ่อมึงตาย อ่ะอ่ะอ่ะ เย่เย่ fuck you bitch เย่เย่ เอ้า เย็ดเด็กเย็ดเด็กเอ้ย อ๋อ เชี่ย โอ้โหเล่นเลอะเทอะไป วู้ หนึ่งขีดสอง round one เตะหัวทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไร ปล่อยปล่อยกากเพชร ปล่อยกากเพชรปล่อยกากเพชร ดึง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 เอ้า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  ต้องเดินอย่างนี้ดิวะ ปัง ปัง โอเค guys โอเค Michael ไปเรียงชั้นดีกว่าไปชั้นล่างก่อน นี่ขี้ตีนกูเป็นไงบ้างขี้ตีนกูเป็นไงบ้างขี้ตีนกูเป็นไงบ้างขี้ตีนโอ้โหมาแทงไข่ โอ้โหยิงปืนโอ้ย Michael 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 เตะลงไปดาวอังคาร กลับดาวอังคารมึงซะ กลับบ้านมึงกลับบ้านมึงขอร้องนะครับ อย่ามาดูถูกอย่ามาดูถูกนายการเดียนนะครับผมอ่า มันซ่อนอยู่ตรงประตูทำอะไรครับ อ้าวอ้าว Want you to head back Want you to head back and then move in money Want you to head back Want you to head back and then move in money Want you to head back Want you to head back and then move in moving head back moving fat back Smooth criminal Hello Yeah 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 เอ้าโอเค ตึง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 โอ้ยเหี้ยตุยตุยแวบปัง อ่ะไม่เตะแม่ง ยัดตูดกูเอออ๋อ อ๋ออ๋อไม่ใช่แล้วกะลีกะลีอย่ามาขวางทาง อย่ามาขวางทางอย่ามาขวางทาง อย่ามาเตะท่า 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 ยุบกะลีกะลี <laughs> ไม่ใช่ โอ้แย่ว่ะ อีกคนเดียว ดึงดึงดึงโอ้ย โอ้โหปังปังปัง ปัง โอ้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  ผมรู้อยู่ไหน มาอีกแล้วลิงเกาะหัว ตึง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  โอ้ยเฮียโดนโอ้ยอะไรเนี่ย ไอ้เฮียบอลแม่งโกง โอ้ my god โดนบอสพลังรถด้วยเหรอ เอ้า สัตว์ แม่งโกงอ่ะ โอ้จะไปอึบตูดบอส แย่ว่ะ จะไปทำไม่ดีไม่ลายบอสซะหน่อย บอสแม่ง มันมันเอาอะไรชนวะมันเอาไข่ชน Michael ตายเลยเหรอวะ มึงจะดูถูก Michael กูมากไปแล้วนะครับ ผมนายการเดียนนะครับคุณจะมาทำอะไรผมได้ เอ้าเอาไม่ใช่ท่านนี่เหรอ เอ้าเอ้าเอ้า ดึงตึงตึงตึงอยู่ไหนล่ะมึงจะชี้ไปไหนล่ะ เตะแม่ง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  You never catch me เดี๋ยวกูจะจับมึงให้ได้นะครับ เตะแม่ง เตะแม่งเตะแม่ง เตะแม่ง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 ว้า อะไรอะไรครับคุณ เออเตะดึงตึงเตะดึงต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 ึง one two three อ้าว ฮ่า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 เอ้า เอ้า เอ้าเอ้าเอ้า Michael กูไร้สาระมาก โอ้ หนึ่งขีดสามแล้วนะครับ อ่ะต่อ เอ้า เอ้ยเฮียเฮียเชี่ย กดผิดกดถูก เอ้ย เตะแม่งเตะแม่ง พลังขี้เท้า ปล่อยกลางเพชรปล่อยกลางเพชร ตื้อดึงตึงเขาเรียกว่าเดินถอยหลังเราจะโชคดีนะครับ ตึงดึงดึงตึงดึงดึงโอ้โหโอ้โห ไม้สนุกมึงเอามาทำอะไรมาสอยตูดใครลืมไปว่า ไอ้แมวเตะแม่ง ฆ่าแม่งให้หมดแมวเมล สนใจ Michael กู นี่ดาวอังคารอยู่ไหน โอ้โหโดนสองช็อตนะครับ เอ้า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 อุ้ยปืนปืนปืน อย่าพึ่งอย่าพึ่งยิงปืนมันอันตรายรู้ไหมอันตรายรู้ไหม กูอยู่ข้างล่างขึ้นไปไหนมานี่ โถ เอ้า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 เฮียกูจะมาขัดขวางกันเอ้านะครับกำลังเด้าลมอยู่เลย เอ้าเอ้าเฮียโดนแทง ยิงแม่ง ยิงแม่งยิงยิงยิงแม่ง อ๋ออ๋อโอ้ นี่เตะแม่ง อย่ามาขัดความสุขของผมนะครับ You me hit back เอาไม่ยังหรอ เอ้ยเฮียแม่งมีสอยตูด แย่แย่แย่ เตะแม่ง กินตีนกูเป็นไงบ้างครับ เอ้า เอ้าเอ้า เอ้า เอ้า แมวแมวทำไมแมวทำไมร้องแงว พ่อมันญาติกับแมวเหรอมันมันมันก็แมวนี่หว่า นะครับ เอ้ยอ่า ยิงแม่ง Oh yeah guys เอ้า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 มึงจะดันกูทำไมแล้วมึงจะดันกูทำไมจะออกมาทำไมประตูประตูเนี่ยไม่ต้องออกนะครับ ออกมาทำไมยิงปืนโอ้โหเอาเก้าอี้ไปแดกนะครับกูโดนปืนไม่ตายมึงโดนเก้าอี้ตาย เย็ดโดแมวแมวแมวมาทำไมแมวมาทำไม แมวมาทำไม เฮ้ยอีกคนนึงไหนวะ เฮ้ย อีกคนอยู่ไหน โอ้โหออกมาจังวะเฮ้ย ตึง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 ชั้นล่างก็ลืมเหรอวะ go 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 ผมรีบอย่ามาผมรีบ ผมรีบผมรีบ ผมรีบผมรีบ เตะแม่งกะหรี่ขวางทางจริง นะโอเค มาไอ้ลิง Who bad แปลว่า ใครเลวนะครับ กูนั่นเองที่เลว อย่ามาดูถูกการเดียนนะครับโอ้โหนะครับ ไปเร็วลูก มาตามหาเตฟานเฮ้ยคนละเรื่อง เฮ้ยมาช่วยเตฟานเตฟานถูกจับไปนะครับให้คุณ Michael ช่วยนะครับ You never catch me เดี๋ยวกูจะ catch มึงนะครับ ตอนนี้กู cast game กระดงกระโดดอะไรคุณ ปองปืนอะไรปองปืนอะไร โอ้ยเชี่ย อะไรนี่ครับยิงไข่ ดีดไข่แม่ง ดีดไข่โอ้โห ดีดไข่ ดีดไข่ หมุนตัวเป็นไงเล่า โอ้โหกากนะครับโชว์เปิดหน้าต่างสักสามรอบ Michael โอเค I know I'm Michael ตึงดึงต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 ึง Who bad เจอกันใหม่ งวดหน้า เมื่อความอินดี้เข้าครอบงำก็จะ cast game อะไรแปลกๆอย่างเงี้ยแหละ นะ โอ้เพลงนี้ ตึงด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 ึงแล้วเจอกันใหม่เด้อ Who bad.